คงจะมีทางออกแน่นอนครับแล้วทางออกนี้จะเป็นทางออกที่ดีสำหรับพี่น้องประชาชนด้วยผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับจุดยืนของเราคือเรามุ่งมั่นในการที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคแกนนำ ผมไม่กล้าสมมุติไปถึงขนาดที่จะมีปัญหาระหว่างการเจรจากันนะครับยังไงก็คงจะมีทางออกเพราะทางออกมันก็มีสองทางมันเป็นของพรรคก้าวไกลหรือของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นคณะที่ได้รับมอบหมายจากพรรคไปเจรจารวมทั้งท่าทีของสสพรรคก็คงจะมีการพูดคุยกันแล้วก็คงจะมีทางออกแน่นอนครับแล้วทางออกนี้จะเป็นทางออกที่ดีสำหรับพี่น้องประชาชนด้วยผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับไม่ไม่น่าจะมีปัญหาว่าขัดแย้งกันจนกระทั่งกระทบต่อการ ความมุ่งมั่นในการตั้งรัฐบาลแปดพรรคครับผมคิดว่าในขณะนี้พรรคเพื่อไทยจุดยืนก็คือเรา ยังมั่นคงในแถลงการของพรรคที่จะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกนะครับให้พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นผมผมผมอาจจะไม่สามารถ ตอบคำถามสมมุติได้ว่าคุณพิธาจะไม่ได้เป็นนะครับเราก็ จุดยืนของเราคือเรามุ่งมั่นในการที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคแกนนำและสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับส่วนพรรคก้าวไกลหวังที่จะได้ตำแหน่งประธานสภาเพื่อดำเนินการอย่างไรก็
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ